สวัสดีครับ ผมทนายความnavapholครับ วันนี้จะขอนำเสนอบทความนะครับ ในเรื่องของ หลักกฎหมายที่ว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งใน ตัวบทความนี้นะครับ ทั้งหมดนั้น ผมได้เรียบเรียง หัวข้อสำคัญนะครับ ในการ หาเสียงเลือกตั้ง นะครับ นำมาเสนอแก่ผู้ที่ สนใจ นะครับ ซึ่ง หัวข้อทั้งหมดนี้นะครับ แบ่งเป็นหัวข้อ ใหญ่ๆนะครับ ได้ดังนี้นะครับ 1นะครับ ก็คือการหาเสียงเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีนครนะครับ หัวข้อนี้จะกล่าวถึงว่าการหาเสียงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนั้น สามารถ หาเสียงได้ใน ประเด็นไหนบ้างนะครับ เช่นรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือให้มีและบำรุงทางบกและทางน้ำเป็นต้นนะครับ ประเด็นที่2นะครับ ก็คือการหาเสียงเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลนะครับ กรณีไหนบ้างนะครับที่สามารถ หาเสียงได้นะครับ ส่วนกรณีที่3นะครับ ก็คือการหาเสียงเลือกตั้งที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้เดี๋ยวผมจะ กลับมาพูด ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีการหาเสียงเลือกตั้ง แบบใดบ้างที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ ก็คือคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งนะครับ หัวข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ แล้วก็ คงจะได้มีโอกาสนำมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีนครนะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่สำคัญอีกเหมือนกันครับ แต่ว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับ มีความยาวจำกัดแค่ 15 นาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงจำเป็นต้อง เลือกนำเสนอหัวข้อหรือประเด็นที่ ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ แก่ทุกท่านก่อนนะครับ ซึ่ง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะขอนำเสนอ ในประเด็นของการหาเสียงเลือกตั้งที่ผิด กฎหมายเลือกตั้งนะครับ เขาบอกว่าในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับห้ามไม่ให้ผู้สมัครกระทำการหรืออาศัยผู้ใดกระทำการ เพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนน เลือกตั้งให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครคนอื่นนะครับ หรือให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครคนใดคนหนึ่งด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ นะครับ วงเล็บ1จัดทำนะครับให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือ จัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดนะครับ ในกรณีนี้ก็คือ มีการ ที่เราเห็นบ่อยๆนะครับก็คือการ สัญญาว่าเมื่อตนเองได้เป็นสสแล้วนะครับก็มีการนำ วงดนตรีนะครับหรือ สิ่งตอบแทนกลับไปให้กับหัวคะแนนนะครับ วงเล็บที่2นะครับก็คือเรื่องของการให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัด มัสยิดสุเหร่าศาลเจ้า ในกรณีนี้นะครับก็ เป็นลักษณะเดียวกันกับวงเล็บ1ครับเพียงแต่ว่า บุคคลที่จะได้รับผลประโยชน์นั้นนะครับเป็นลักษณะของ องค์กรต่างๆนะครับไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดานะครับ วงเล็บ3นะครับ ห้ามนะครับโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งด้วยการจัดให้มีมหรสพนะครับ กรณีนี้เราก็พบเห็นกันบ่อยครับก็คือมีการจัดเลี้ยงนะครับแล้วก็เชิญ ชาวบ้านนะครับมากินมา ดื่มสังสรรค์กันแล้วก็มีการหาเสียงในงานนั้นนะครับก็คือการนำ อาหารฟรีนะแล้วก็วงดนตรีฟรีนะครับมาล่อ มาเป็นสิ่งล่อใจนะครับ หรือกรณีนี้ก็คือเลี้ยงหรือรับจะเลี้ยงผู้ใดก็คือ เลี้ยงอาหารกันซึ่งหน้านั่นแหละครับแล้วก็ มีการนะครับแจก ใบปลิวนะครับของผู้รับสมัครลงเลือกตั้งนะครับ วงเล็บที่5นะครับหลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จนะครับหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันเกี่ยวกับผู้สมัครนะครับ กรณีนี้นะครับ ที่เราจะพบเห็นกันบ่อยก็คือการปราศัยใส่ร้ายกันด้วยความเท็จต่างๆนะครับ ก็ในประเด็นนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ แต่ว่าก็ ไม่มีใครไปร้องเรียนนะครับหรือว่า ไม่มีใครกล้าที่จะร้องเรียนนะครับก็สุดท้ายก็เลยบางครั้งผู้ที่กล่าวโจมตีคนอื่นก็ได้รับการเลือกตั้งนะครับ วงเล็บ 6 สุดท้ายนะครับ ในการหาเสียงเลือกตั้งนั้นห้ามมิให้ผู้สมัครกระทำการ หรืออาศัยผู้ใดกระทำการแจกจ่ายเอกสารเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับด้วยวิธีการมาวางหรือโปรยในที่สาธารณะนะครับ กรณีนี้ก็เราไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าส่วนมากเวลาที่มี คณะบุคคลต่างๆเข้ามาหาเสียงก็จะมีการแจกใบปลิว ให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ซึ่ง จะไม่มีการวางหรือโปรยในที่สาธารณะแต่อย่างใด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน บทความในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ